สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหา มีประเด็นชาวราศีธนู ใครที่มีความรักดีอยู่แล้ว ให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วของพวกคุณนะ เดี๋ยวมันไปหวาดระแวงกัน เป็น mindset ที่ไม่ดี เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นของความสัมพันธ์นะฮะ อยากหาทางออกนะ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงเนาะ ชาวราศีธนูพลอยแบ่งวันที่ผู้ที่เกิดตามโหราศาสตร์ไทยนะ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรา แต่ถ้าคุณอยากแบ่งแบบตะวันตกหรือลัคนาก็สามารถดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณรับเอาแต่พลังงานที่ดีเท่านั้นนะ อะไรไม่ดีปล่อยผ่านไปเลยค่ะ อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาท สี่สิบห้า นาทีจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหารักสามเศร้านะคะ ก็จะดูได้กว้างมากขึ้น ก็มาสอบถามเวลากันได้ แอดไลน์มาเลยค่ะ ใครที่แอดไลน์ไม่เป็นกดลิงก์ใต้คลิปนี้ จะมีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนด้วยไลน์นะคะ กดไม่ยากเลยเข้าไปใต้คลิปเลยนะคะ ก็ไปดูนะคะ เรื่องราวพวกนี้เป็นแนวโน้มในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคมนะคะ โอเคค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่พลอยฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้พลอยด้วยเนาะ แล้วใครที่อยากเรียนอ่านไพ่กับพลอยก็แอดไลน์มาเลยค่ะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไว้แล้วนะคะ อยากเรียนไพ่อยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่นะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ นะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากเรียนอ่านไพ่นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ สอนตัวต่อตัวนะคะ ไม่ได้สอนแบบเป็นวิดีโอเนาะ มาดูกันค่ะ มาดูกันว่าชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูพลังงานของชาวราศีธนูหนึ่งดาบค่ะ นะ Justice นะคะ Queen ถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ของสิบดาบค่ะ ไพ่ของเด็กถือไม้ มาดูคู่กรณีของชาวราศีธนูค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า Temperance นะ ชาวราศีธนูเองนะ แล้วก็ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่สามถ้วย Devil นะคะ มีชาวราศีตุล ชาวราศีมังกร ธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีนนะคะ อ่า เป็นใครก็ได้นะคะโอเคค่ะ มาดูกันนะ มาดูกัน ไพ่บอกว่าอะไรนะ ไพ่บอกว่าชาวราศีธนู คุณได้ไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบนั้น อ่า เคล็ดลับในการดูคลิปนี้ ดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือถูกกระทำ ไม่ว่าพลอยจะเอ่ยราศีใดทั้งสิ้น ให้คุณดูว่า ดูว่าใครเป็นคนกระทำแล้วกันแล้วคนถูกกระทำนะก็ดูกันแค่นี้แล้วกันเนาะอย่าไปซีเรียสนะฮะไพ่บอกว่าอะไรหนึ่งดาบชาวราศีธนูตัวตนของคุณกำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังเกิดปัญหานะแต่ก็ใช้ความอดทนมากๆแต่ไม่เป็นไรนะไพ่บอกว่าคุณนะคิดบวกเข้าไว้คิดสู้เข้าไว้อย่าย่อท้อนะพลังงานที่มันเข้ามาในช่วงนี้มันเป็นช่วงโชคชะตาที่ต้องเจอฉะนั้นเห็นไหมเมฆที่ส่งมาก็คือโชคชะตานั่นแหละดาบนี้มันอาจจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะฉะนั้นอดทนหน่อยเดี๋ยวคุณก็เขาเรียกว่าอะไร นะจะชนะจะผ่านอุปสรรคไปได้นะไพ่บอกว่าคุณเอาจริงเอาจังนะความสัมพันธ์ตอนนี้ช่วงนี้คุณดูดูจริงจังนะดูพยายามจะชัดเจนดูพยายามจะตัดสินอะไรทั้งสิ้นนะตัดสินใจอะไร ให้มันจบให้มันสิ้นอะไรประมาณนี้ให้มันชัดเจนนะคะทีนี้ไพ่บอกว่าคุณกำลังนะจิตใต้สำนึกคุณเองก็รู้สึกท้อถอยนะชาวราศีธนูนะถึงแม้จะแสดงออกด้วยความเข้มแข็งความคิดบอกฉันต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ฉันจะอดทนกับเรื่องนี้แต่ว่าจริงๆจิตใต้สำนึกบอกว่า เออน้อยน้อยใจมีเรื่องที่ไม่สบายใจมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องเสียใจกับสถานการณ์ในปัจจุบันหรือที่มันผ่านมาแล้วอะเรื่องของความรักนี่แหละนะทุกข์มากๆเลยนะดูสิในอดีตที่ผ่านมานอนจมกองเลือดเลยนะนอนจมกองเลือดเลยคุณกำลังคิดที่จะเรื่องเรื่องของคดีความเรื่องของการตัดสินหรือบางคนคิดถึงเรื่องหย่าเลยนะแต่ก็ยังมีความรักอยู่อะนะแต่หย่าด้วยความที่แบบเออให้มันจบนะให้มันปัญหามันจบเหมือนการตัดจบปัญหาบางคนบอกเอ้ยเลิกก็ได้นะเพราะว่าอะไรในอดีตที่มา ในอดีตที่ผ่านมาเศร้ามากๆอารมณ์หลากสีเลยเห็นไหมฮะเออดำก็ทุกข์ใจเทาก็ไม่รู้แน่นอนเหลืองก็มีความหวังบ้างแต่สุดท้ายก็คว้าอะไรไม่ได้เป็นน้ำนะอ๋อคว้าไม่ได้เลยนะฉะนั้นคุณทุกข์มากๆในอดีตที่ผ่านมานะรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจนะมีปัญหาอาจจะถูกแทงข้างหลังด้วยที่คุณอยู่บางคนอยู่กับความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่เพราะลูกอาจจะอยู่เพราะความผูกพันมานานก็ได้ไพ่บอกว่ามีเรื่องของลูกหรือเรื่องของอ่าความรักที่มันมีกันมายาวนานด้วยนะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ตัดกันยากนะมีภาระหนี้สินที่ทับถมกันมาด้วยก็ได้นะทีนี้ไพ่บอกว่าอะไรนะตัวชาวราศีธนูเองคุณเหมือนพร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆรู้สึกเหนื่อยกำลังคิดโปรเจกต์ใหม่คิดเรื่องการกระทำอะไรใหม่ๆนะคิดเรื่องคนอายุน้อยด้วยอาจจะมีเรื่องของคนอายุน้อย เนี่ยชาวราศีธนูอาจจะมีเรื่องของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเรื่องของคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยฉะนั้นบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกหรือคนอายุน้อยที่มันยังเกี่ยวข้องกันแต่ว่ามองจากไพ่แล้วอีกแง่หนึ่งก็คือนะฮะชาวราศีธนูเองกำลังนะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรคิดที่จะแบบ นะขยับนะคะเพื่อให้ตัวเองผ่านพ้นกับอุปสรรคปัญหานี้เพราะว่าดาบคือปัญหาอุปสรรคฉะนั้นบอกว่าคุณกำลังตั้งใจที่จะให้ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่เนี่ยมันจบลงด้วยบางคนอาจจะตัดสินใจกำลังคิดเรื่องของการ คดีความเรื่องของให้ศาลตัดสินหรือเรื่องของกฎหมายเข้ามาเลยหรือไม่ถ้าไม่ใช่เรื่องเรื่องกฎหมายคุณก็ต้องการที่จะให้มัน ชัดเจนไปเลยนะในความคิดของคุณมาดูคู่กรณีของคุณนะตอนนี้นะเขานะพลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วหรือชีวิตเขาค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่งนะหรือการงานของเขาค่อนข้างดีตอนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยสนใจชาวราศีธนูก็ได้นะเขาไปโฟกัสที่สิ่งอื่นนะมีเรื่องของคำว่าแต่งงานมีเรื่องของการเปิดกิจการใหม่ๆนะไพ่ไพ่ใบนี้ Temperance นะเขาเป็นคนที่อาจจะแบบ มีพลังงานของการคบซ้อนขึ้นมาด้วยก็ได้นะถือไว้สองมือนะถือไว้สองมือแล้วก็ เอ่อถือไว้สองมืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวด้วยก็ได้นะเป็นคนที่แบบ balance อะรู้จักปรับ balance อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะจิตใต้สำนึกมือความคิดยังถือไว้สองมือเลยจิตใต้สำนึกก็มานะจิตใต้สำนึกก็มาแบ่งความรักความสัมพันธ์ฉะนั้นช่วงนี้ถามว่าเขาทุกข์ไหมเขาไม่ได้ทุกข์เลยนะเขาไม่ได้ทุกข์ไม่ได้แย่สี่ไม้เนี่ยดูแบบเออบางคู่บางคนยังไม่แต่งงานกันก็คิดถึงแบบการแต่งงานหรือเคยมีครอบครัวแล้วอาจจะคิดไปถึงการแต่งงานใหม่ๆนะการแต่งงานใหม่ๆการที่ คาดหวังสิ่งใหม่ๆชาวราศีธนูคุณอาจจะกำลังเห็นว่าเขาเนี่ยดูสิไพ่บอกว่าเหมือนเขากำลังเจอคนใหม่ๆเจอสิ่งใหม่ๆดูมั่นคงกว่าหรือเปล่านะดูมั่นคงกว่าคุณดูให้ความสำคัญเขาให้ความสำคัญมากกว่าคุณหรือเปล่าการแบ่งของเขาไปเนี่ยแบ่งความรู้สึกออกไปเนี่ยนะฉะนั้นไพ่บอกว่าเขาอะเป็นสี่ไม้เท้าเนี่ยเขากำลังเจออะไรที่มันดีไม่ว่าจะเป็นการงานหรือหรือเรื่องของครอบครัวหรืออะไรก็ช่างความคิดเขาไม่เป็นไร เขาปรับตัวเองได้เขาอยู่แบบแบบมีความสุขหรือเป็นคนที่ balance เก่งอ่ะอ๋อครบซ้อนได้ด้วยนะจริงๆครบซ้อนมาถึงสี่ใบนะพลอยบอกได้เลยนะเนี่ย พลังงานนะไปที่หนึ่ง Temperance นะถือไว้สองมือ balance ไป balance มาความคิดเขาเขาบอกว่าเขาสามารถควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในความรู้สึกเขาได้และจิตใต้สำนึกบอกว่า นะจิตใต้สำนึกบอกว่านะก็แบ่งอ่ะไม่เป็นไรนะก็ช่วงนี้เหมือนเหมือนเป็นอารมณ์แบบ มีแต่คนเข้าหามีแต่ความรู้สึกแบบอันเนี้ยเออชาวราศีธนูคุณเองอาจจะรู้สึกก็ได้นะเพราะว่าอะไรไพ่บอกว่าเออเป็นควีนถือถ้วยคุณกำลังกังวลนะกำลังกังวลว่าเขาเนี่ยกำลังกำลังเอ่อเจออะไรใหม่ๆหรือเปล่านะชีวิตเขาก็มั่นคงดีอะไรเงี้ยประมาณนี้นะทีนี้ไพ่บอกว่าอดีตที่ผ่านมาเหมือนเขามีคนใหม่ที่แทรกเข้ามาตัวคุณเองก็อาจจะรู้เรื่องของความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาเขามีแน่นอนนะพ พลังแบบนี้ Devil นะรุ่มหลงกันด้วยนะฉะนั้นเหมือนค่อนข้างชัดเจนอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะคะเป็นไพ่ของ Devil ขึ้นมานั้นจะบอกว่าอะไรนะคุณรู้สึกได้ว่าเขาไพ่บอกว่าเขาอะ Devil อะมีความรุ่มหลงมีความแบบแรงปรารถนาของเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเด่นเลยนะคะหรือมองไปนะเหมือนเหมือนเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างคาดหวังสี่ไม้เท้าอ่ะอาจจะมองกันไกลไปถึงการมีบ้านมีอะไรหรือมองอีกอย่างหนึ่งคู่กรณีของชาวราศีธนูเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่ชาวราศีธนูนะไปโฟกัสเรื่องของการมีบ้านมีความมั่นคงทางชีวิตนะแต่ว่าก็เรื่องของมือที่สามก็มาด้วยนะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาด้วยนะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้พลอยมองว่า ในลักษณะของถ้าคนเป็นคู่กันแล้วนะมีคนหนึ่งนะคนหนึ่งที่แบบเศร้าใจมากเจอการถูกสวมเขานะการถูกสวมเขาการลักษณะของการที่ปันใจไปแล้วกันอ่าไม่ไม่พูดถึงสวมเขาแล้วกันอาจจะไปในลักษณะของการปันใจนะปันใจแบ่งใจหรือต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้วแต่วันนี้ไม่โฟกัสซึ่งกันและกันนะฉะนั้นชาวราศีธนูคุณก็หันหน้ามาโฟกัสที่เขาแต่เขากับ ไม่นะไม่แล้วคุณก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรให้ชัดเจนแล้วแต่เขาแบบตอนนี้เขาดูมีความสุขจังเลยนะทั้งอาจจะเป็นทั้งเงินทั้งงานหรือทั้งอ๋อเหมือนเหมือนดีทุกอย่างอะเข้ามาในชีวิตเขานะ ฉะนั้นมันเลยทำให้ชาวราศีธนูเองอะก็แบบ คิดที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันมีความกังวลนะรู้สึกว่าตัวเองแบบ เศร้าใจอะอืมนะคะโอเคค่ะมาดูกันต่อเนาะ มาดูกันต่อนะคะ บางคู่บางคนนะคบคบกันอยู่อาจจะมีคำว่าแต่งงานของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาเฉยเลยก็ได้นะเออนะคบกันอยู่รักกันอยู่ดีๆรักกันมาหลายปีก็อาจจะเฮ้ยนะเขาไปมีคนอื่นแล้วอ่ะดีไม่ดีนะมีเกณฑ์จะแต่งงานกันด้วยนะเพราะว่าไพ่สี่ไม้มันขึ้นมานะคะ อืมชาวราศีธนูไพ่ดาบขึ้นมาเยอะแต่ไพ่เขาค่อนข้างดีเลยนะคะชีวิตเขาแบบ อ๋อสบายๆนะมีคนเข้ามาเอ่อสนใจโฟกัสที่เขาเยอะมากๆแต่ชาวราศีธนูรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ห่างเหินน่ะนะความสัมพันธ์ห่างเหินมีปัญหามีประเด็นกันมีเรื่องของมือที่สามมาไม่หยุดไม่หย่อนอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะอืมมาดูกันต่อนะคะว่าเขาล่ะ ชาวราศีธนูคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าคุณเป็นคนที่ ถูกกระทำในเรื่องนี้นะถูกกระทำในเรื่องนี้นะคุณรู้สึกว่า เอ่อเหมือนคุณอยู่แล้วคุณ คุณทำร้ายตัวเองคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ที่ถูกทำร้ายตัวเองเพราะว่าเหมือน เหมือนความสัมพันธ์นี้มัน มัน คุณอาจจะแค่น้อยใจ คุณอาจจะเป็นคนชุดสีแดงที่แค่น้อยใจ แต่เขากลับเฉยชาเย็นชาต่อคุณนะ ทะเลาะกันมา มีปัญหากันมา มันมีแต่คุณที่เจ็บอยู่คนเดียว เหมือนคุณยิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์นี้คุณยิ่งเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคุณก็โกรธบ้างน้อยใจบ้าง แต่เขากลับเฉยชาเย็นชาเลย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า หรือเราต้องออกไปจากจุดนี้จริงๆนะ ชาวราศีธนูบอกว่า หรือฉันต้องออกไปจากจุดนี้จริงๆ หรือว่าฉันจะไม่อยู่แล้วนะ มีแต่ความหวั่นใจกลัว บางทีก็กลัวว่าเฮ้ยเราจะไปเห็นอะไรบาดตาบาดใจ หรือเราจะไปเห็นว่าเขาหรือว่าเขายิ่งนับวันยิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่แคร์เราอีกแล้วอะค่ะ นี่คือความวิตกกังวลของคุณ ความกลัวของคุณเนี่ยนะคะ ชาวราศีธนูนะดูจากไพ่แล้วนะ ตอนนี้เหมือนเขาแบบเป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่โฟกัสที่คุณเลยอะนะ เขาโฟกัสที่ความสุขของตัวเขาเองมากกว่านะคะ อ่ะ มาดูกันแล้วเขาล่ะรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือ รู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณคะ ชาวราศีธนู เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณ หรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับตัวคุณคะ เนี่ยขอดูหน่อย นะฮะเขาบอกว่าอะไร เขาก็คิดว่า เขามีความสุขของเขาอ่ะ เขาก็พยายามที่จะมองในแง่ดีนะ เขาก็คิดว่าเขาอ่ะ เอ่อ เหมือนคนที่คิดว่าตัวเองเหนือคนอื่น เหมือนตัวเองคิดว่ามีความ เขาเป็นคนที่คาดหวังอะไรสูงๆอ่ะ คาดหวังอะไรสูงๆ อยากเจอ เจอแต่อะไรที่มันดีต่อใจเขาณเวลาเนี้ย เหมือนเขามีความสุข เขาก็คิดว่าตัวเองอ่ะนะ ควบคุมทุกอย่างได้นะ ควบคุมทุกอย่างได้ จะเป็นไปตามที่เขาคิดคาดหวังทุกอย่างนะ ความสัมพันธ์ที่เขาบอกว่ารู้สึกถึงคุณ ยัง ยังคิดอะไรไม่ได้ค่ะ เห็นไหมขาวเทา ขาวดำกลายเป็นเทานะ ฉะนั้นยังคิดอะไรและยังตอบอะไรไม่ได้ ถามว่าตัดคุณไปได้เลยไหม ก็ตัดไม่ได้ค่ะ นะ ความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขาก็ยัง ก็เขายังไม่ได้เลือกไง นะ เขาก็ยังไม่ได้เลือก เขาก็ไม่สามารถตัดใครออกไปได้ แต่ว่าวันเนี้ยมันเป็นความสุขของเขานะ มันเหมือนกับว่า เขามองตัวเองดูมีค่ามากเลยนะ เขาดูตัวเองว่ามีค่ามากเลย แล้วก็ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่ว่ารอให้เขาไม่ได้ทิศทางที่ดีในในเรื่องของคุณนะ แต่ว่าของเขาอะเขาแบบเหมือนเขาคิดว่าเขามีค่า เขาก็จะเลือกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ให้รอเวลาอะไรเงี้ย อืม Devil อะนะ แต่ถามว่า Devil อะเลือกได้ไหม ตัดสินใจได้ไหม ยังเป็นพันธนาการต่อกันนะ เขาเองจะเจอ Devil ฉะนั้นไพ่ตอนเนี้ยเขาอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเหมือนคนเจอที่เจ้าชู้ แต่พอเอาเข้าจริง Devil ขึ้นมานะพลอยบอกเลยว่า Devil ความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้นะคะ ความลุ่มหลงในเรื่องในเรื่องของ สิบแปด บวก หรือเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นมือที่สามชัดเจนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันต่อเนาะ ชาวราศีธนู มาดูกันต่อชาวราศีธนู แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ชาวราศีธนูอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจน อยากจะให้มันจบแบบชัดเจน แต่ว่ามันก็ดูยังดูยากหน่อยเนาะ ยังดูยากหน่อยค่ะ ที่ที่คุณจะทำอะไรได้นะคะ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูพลังงานตัวตนของคุณขึ้นมาค่ะ นะหนึ่งดาบค่ะ The Empress นะ The Empress อืม แล้วก็ สี่ถ้วย King ถือถ้วยนะ ยังตัดกันไม่ได้นะ ถึงแม้ชาวราศีธนูคุณจะพยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้ แต่บอกเลยยังผูกยังมัดกันอยู่ค่ะนะยังผูกยังมัดกันอยู่ ยังไม่สามารถหลุดออกจากกันไปไหนได้ จะมีการขอโอกาสการพูดการคุยกัน แต่พลอยมองว่าคนในความสัมพันธ์นี้จะอยู่นิ่งๆแล้ว จะรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า ใครที่เป็นแม่ของลูกก็ได้นะ นะ แม่ของลูกจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีค่าละนะ กลายเป็นคนที่มาก่อนเฉยเลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของอ่าถ้าภาษาของการเรียนไพ่นะ ไพ่เมียหลวงนะ ไพ่เมียหลวง คนที่มาก่อนนั่นเองค่ะ คนที่คิดว่าตัวเองเอ่อมีคุณค่าละกันนะ ฉะนั้นชีวิตตอนนี้คือแบบคุณจะวางนิ่งมากๆขึ้นนะ คนที่ถูกกระทำในเรื่องนี้คุณจะวางนิ่งมากๆขึ้นนะ วางนิ่งมากๆขึ้น แล้วก็พยายามลดความรู้สึกอะไรมากขึ้น เพราะว่าเขาก็จะกลับมาทำดีกับคุณค่ะ แต่ว่าถามว่าเลือกไหมไม่เลือกนะ มือนึงถือตรงนี้มีฐานรองรับ แสดงว่ามีครอบครัวมีผู้ใหญ่มีคนหลายๆคนที่รับรู้เรื่องของความสัมพันธ์นี้ เขาก็ตัดไม่ได้ อีกอันนึงก็ดีต่อใจถือไว้อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะมีการง้อกันพูดกันคุยกันค่ะนะ คนที่เงียบกันไปแต่ก็ยังจะออกมานะ แต่ว่าถ้าถามว่าให้เลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เขาอาจจะเป็นคนที่กลับมาง้อก็ได้นะ กลับมาพูดคุยกับชาวราศีธนู แต่ชาวราศีธนูเองตั้งดาบไปแล้วค่ะ อดทนนะ อดทนกับสิ่งที่ตัวเองเจอ อดทนกับสิ่งที่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้ แต่ถามว่าตัดได้ไหมไม่ค่ะ ไม่เนาะ ไม่นะคะ ยัง ยังคงมีความรู้สึกให้กันอยู่นะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าบอกเลย บอกเลยว่าคนนี้ The Empress นะ พลังงานเหนือกว่า King นะ เหนือกว่า King ด้วยนะ เป็น ฉะนั้นไพ่บอกว่าอะไร อยู่เลิศๆสวยๆ อยู่แบบไม่แคร์นะ คือแบบไม่โฟกัสที่ชาวราศีธนูอีกต่อไปนะ ไม่โฟกัสที่ เออไม่ใช่ไม่โฟกัสคู่กรณีอีกต่อไปนะ ถึงแม้จะรู้สึกค่ะ แต่เก็บไว้ลึกๆนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยไม่สนใจนะ เขาจะมาง้อ เขาจะอะไรก็ ก็พยายามนะ บางคนนะ ถ้ามองเลยนะ บางคนยังนะ ยังไม่พร้อมจะมีน้องให้ระวังด้วย มันเรื่องของคุณแม่เนาะ การตั้งครรภ์ได้ด้วย ก็ให้ระวังนะคะ ให้ระวังเรื่องการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าอะไรนะ เขาจะทำใจดีกลับเข้ามาหาคุณนะ แล้วก็พยายามแบบ ให้ความสำคัญกับคุณนะแต่คุณคุณทำตัวให้เลอค่าเข้าไว้นะให้เลอค่าเข้าไว้ให้เขาได้สำนึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดต่อคุณนะคะโอเคมาดูกันต่อจิตใต้สำนึกลึกๆคุณนึกถึงหน้าเขาเลยค่ะคุณนึกถึงหน้าเขานะจิตใต้สำนึกลึกๆของอ่า ของเขาเนี่ยฮะคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ ถ้าเขากระทำคุณ ถ้าเขากระทำคุณทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ตอนนี้ลองถามเขาสิว่าจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วเขาอยากพูดอะไรกับคุณหนึ่งประโยค นะถ้าจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะหนึ่งประโยคค่ะ บอกมาเลยนะ หลายสิ่งหลายอย่างมันผ่านมาด้วยกันนะเขาลืมคุณไม่ได้หรอกบางคู่บางคนอยู่เพราะลูกด้วยนะฮะอยู่เพราะลูกนะสร้างอะไรมาด้วยกันเยอะนะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะเอ่อหรือบางคู่บางคนถึงแม้มันจะมาทีหลังอะนะเขาก็ไม่ได้ลืมนะ นะไม่ได้ลืมนะจริงๆอะถ้ามองว่ามาก่อนในกรณีคนที่มาก่อนเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ว่า เขายังรู้สึกดีกับคุณซ่อนคุณไว้เบื้องหลังคุณอาจจะเป็นผีเสื้อตัวนี้เป็นดอกไม้อันนี้หรือเป็นงูตัวนี้หรือเป็นมือที่เขาพนมเขาอาจจะอยากขอโทษคุณลึกๆว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณต้องเสียใจแต่ไม่กล้าพูดออกมาแต่ไม่กล้าเอาออกไปข้างหน้าให้ให้คุณเห็นว่านั่นมันคือเอ่อสิ่งที่คุณรู้สึกผิดเพราะตัวเขาเองก็นั่งอยู่บนหนามนะเป็นอะไรที่ผิดนะฉะนั้นนี่คือคนที่มาก่อนเขาเองเขาอาจเอ่อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้คนที่มาทีหลังเอาคนที่มาทีหลังดีกว่านะคนที่มาทีหลังนะก็คือเขาอะคุณอาจจะเป็นผีเสื้อเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็การที่เขาเอามือมาพนมไว้ข้างหลังอาจจะรู้สึกว่าอยากขอโทษอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ไม่อยากไม่อยากลืมคุณไปหรอกหรือถ้าคุณมาก่อนเขาเองก็พยายามเอามือมาซ่อนไว้เบื้องหลังให้รู้ว่ารู้สึกเสียใจนะแต่ไม่อยากกางออกไปต่อหน้าเพราะกางออกไปต่อหน้าคุณจะถามเขาทันทีว่าผิดแล้วทำทำไมเนี่ยรู้ว่าผิดก็เปลี่ยนสิรู้ว่าผิดก็แก้ไขอารมณ์ประมาณนี้เนาะเป็นสีพระจันทร์พระจันทร์ก็คืออะไรที่มันไม่ชัดเจนนะนั่งทับความทุกข์อยู่ตรงนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าถามว่าตัดคุณไปได้ไหมมันมีหลายอย่าง พวกคุณอาจจะคาดหวังอนาคตมาด้วยกันเยอะแยะฉะนั้นถามว่าตัดได้ไหมไม่ตัดนะเขาก็ไม่ได้ตัดคุณนะแต่รู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดกับคุณนะคะ อ่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมาดูค่ะไพ่สรุปไพ่แนะนำขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับความรักของชาวราศีธนูค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูค่ะ นะ มีคนที่อยากได้ความชัดเจนนะอยากให้เรื่องนี้มันสรุปมันตัดสินออกมานะตัดสินออกมามีคนจะแสดงความชัดเจนมากขึ้นนะจะเหมือนมีคนที่แบบ พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เห็นมากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังทำไม่ได้ค่ะยังทำไม่ได้มันจะทำให้คุณเหนื่อยแล้วคุณก็จะถอยออกมานะเว้นระยะความสัมพันธ์ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีคนที่แบบเขาพูดว่าอะไรเขาเหมือน เหมือนมีความสุขอะแล้วไม่ได้มาสนใจนะไม่ได้มาสนใจแต่ว่าถามว่าอยากจะกลับมาให้เห็นว่าคุณน่ะนะคุณน่ะยังอยู่ในในความความคิดความความผูกพันกับเขาความที่เกี่ยวโยงกับเขาเขาจะกลับมาทำอย่างนั้นแต่ว่าพลอยมองว่าคุณเองอะรู้สึกว่า จะไม่สนใจอะก็จะขยับห่างออกอะถามว่าหลุดได้ไหมหลุดจากความรู้สึกนี้ได้ไหมคุณไม่หลุดนะคุณไม่หลุดนะแต่ว่า แต่ว่าถ้าถามว่าคุณจะเว้นระยะไหมพลอยว่าคุณเว้นนะนะมันจะมีคนหนึ่งแหละที่กลับมาคุณเองอาจจะพยายามชัดเจนกับตัวเองก็ได้นะชัดเจนหนึ่งกรณีที่หนึ่งเขาพยายามจะมา ทำอะไรให้เห็นชัดเจนมากขึ้นหรือมาง้อมาอะไรก็ช่างแต่มองอีกครั้งหนึ่งพออยากแนะนำว่าคุณลองดูนะ ถ้าคุณคิดว่า สิ่งนี้ ยังไงก็ยังคงเป็นแปดดาบที่ถูกมัดไว้นะลองเว้นออกมาแล้วก็อยู่สวยๆอย่างที่ไพ่ขึ้นมาเลยลองอยู่ดูนะลองอยู่ดูสวยๆหยุดวิ่งไล่หยุดไม่สนใจนะแล้วทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นคุณจะได้เห็นธาตุแท้คุณจะได้เห็นความการกระทำของเขามากขึ้นอย่าให้ความสำคัญกับใครจนเขารู้สึกว่า เขาสำคัญจนลืมว่าเราก็มีชีวิตเราก็มีจิตใจนะคะ โอเคค่ะมาดูกันนะชาวราศีธนู มาดูกันชาวราศีธนู ไพ่ของเขานะยังคงแบบ เจอคนใหม่แบบมีความสุขอะแต่ชาวราศีธนูเองแบบ เออเนี่ยพยายามหวนกลับมานั่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วกันเนาะชาวราศีธนูมาดูกันค่ะไพ่ใบที่ยี่สิบสาม เอ่อเก่าไปใหม่มาผลประโยชน์สูงกว่าเห็นไหมนะคะฉะนั้นถ้านะถ้าเขาคิดว่าคนใหม่ดีจริงๆบอกเลยเขาไปเจอสิ่งใหม่ๆถ้าเขาคนใหม่ดีเขาจะตัดสินใจแต่นี่ก็คือสิ่งใหม่ เขาก็ยังไม่แน่ใจนะถึงไม่งั้นเขาก็ที่เขาไม่เลือกเขาไม่ตัดสินใจเพราะเขาก็เองก็ยังยังหลุดคุณไม่ได้แต่เรื่องของวัฏจักรเก่าไปใหม่มามันเป็นเรื่องธรรมดานะผลประโยชน์หรือความรู้สึกมันสูงกว่าของที่มาใหม่ๆความสัมพันธ์ที่มันมาใหม่ๆของใหม่ยังไงก็ดีกว่าของเก่าแต่ว่าของเก่านะยิ่งของเก่ามากๆเนี่ยเขาก็เรียกว่าอะไรนะคุณค่ามันก็มันก็สูงมันก็มีราคาของมันเองนะฉะนั้นความสำคัญมันต่างกันแต่ว่า เก่าไปใหม่มาคำนี้มัน เนาะ ถ้ามันไม่ใช่เอาคิดแค่ว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณก็อย่าไปยึดติดกับมันแล้วกันของเก่านะถ้าเขาเราเก่าสำหรับเขาแต่เราก็อาจจะไม่ใช่เก่าสำหรับคนอื่นฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์หาใหม่ได้ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ท้อถอยซะก่อนเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ได้ค่ะถ้าเขา ทำกับเราได้คุณก็อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นเนาะเพราะว่าคนใหม่มายังไงความรู้สึกมันก็ต้องมากกว่าคนเก่าอยู่แล้วนะอย่าไปยึดติดกับมันเลยค่ะอย่าไปยึดติดเนาะเราก็บอกว่าบอกตัวเองว่าถ้าเราไม่มีค่ากับเขาเราก็มีค่ากับคนอื่นนะแต่ให้มองแง่ดีหนึ่งหนึ่งข้อนะคนที่เป็นของเก่าคนที่มาก่อนนะพลอยจะบอกว่า ข้อดีหนึ่งอย่างถ้าคุณขอหย่า แล้วเขาไม่อยากคุณรู้ไว้เลยว่าเขาเองก็ไปจากคุณไม่ได้มันไม่ไม่ใช่ว่าบางคนไม่มีสมบัติหรืออะไรนะขอหย่า เมียยกให้หมดเลยสามียกให้หมดเลยแต่ก็ไม่ยอมหย่าแสดงว่าคุณก็มีบางอย่าง ที่เขาก็ขาดคุณไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นให้มองข้อดีตรงนี้ไว้แล้วเอาคืนในลักษณะที่ อย่าไปโฟกัสที่เขาอะค่ะ นะเอาคืนโดยการไม่โฟกัสที่เขาก็จะไป ตรงไหนก็ปล่อยเขาไปแล้วสุดท้ายถ้าเขายังรู้ให้เห็นค่าของคุณกลับมาแล้วคุณก็อย่าให้ค่ากับเขาถึงเขากลับมาเราก็ต้องมีการเล่นตัวกันบ้างนะคะรักได้แต่อย่ารักจนลืมรักตัวเองนะคะชาวราศีธนูขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ